สวัสดีจ้า สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนเนาะค่ะเนาะ เอฟ ซี เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี กันทั้งมาเป็น เอฟ ซี ยายแดง มาจ้ามา กินข้าวนำกันเนาะค่ะเนาะ แจ่วปลาทูคือเก่าเนาะค่ะ แจ่วปลาทู กะ หมูปิ้งไม้หนึ่งค่ะ ผักแจ่ว นี่ทอดปลาทูแจ่วปลาทูเนาะค่ะเนาะ มีผักสลัดค่ะ มามาจ้ะ ปากพี่น้องคำหนึ่งค่ะ เปิดดูต่อ มันนี่มีหมูปิ้งเนี่ย คนเดียวเนาะจ้ะเนาะ ใส่ถ้วยเนาะค่ะ มันก็พออัง นี่มันอังมันอังมองว่างเนาะค่ะ โต๊ะหน่อย ผักใส่สลัดกันสลัดแบบย่องเนาะค่ะ สีม่วง ลองกินกันนะจ๊ะเนาะ มาจ้ะมาพี่น้องได้อะไรกินจ้ะ ยายแดงบ่ฮู้ว่าเฮ็ดอะไรให้ กินนำพี่น้องเนาะค่ะเนาะ ได้ไปได้ปลาทูมา มาเร็วมาแก้วเนาะค่ะ เคยได้กินข้าวบ่ได้หลายเด้เนาะจ้ะเนาะ พี่น้องเคยว่าโอ้ยายคนนี้กินหมูมามแท้ติ ขอโทษเถอะค่ะ กินหมูมามก็เลย ยายแดงยายแดงก็เปิ้นๆไปซั่นนะคะ บ้าๆบอๆต้องยายแดงหรอกค่ะเนาะ ข้างค่ะข้างป่า หมูหมูก็แพงแพงเนาะค่ะเนาะ หมูก็แพง ได้ยินแนวโน้มว่าปลาก็แพงเนาะค่ะ ได้ มองว่าอั่นพี่น้องเรา มองว่าประชาชนที่กินนั่นเนาะค่ะเนาะมีแต่ของแพงๆ ตอนนี้ปลาทูกำลัง กินได้อยู่เนาะค่ะเนาะ มองแพงก็กินปลาทูสิจ้ะ บัดนี้ <coughs> พอดียายแดงก็บ่ค่อยมักหมูเนาะค่ะเนาะ ก็ มักน้ำพริกปลาทู เป็นส่วนใหญ่เนาะค่ะเนาะ มักประเภทปลา มันเผ็ด เราก็บ่กินเนาะค่ะ ก็หลีกเลี่ยงเอา อืม พี่น้องพี่น้องคนไหนถ้ายายแดง ไปหาบ่ทัน ตอบคำถามบ่ทัน เนี่ยอย่าเพิ่งว่ายายแดงเด้อจ้ะเด้อ ยายแดงโทรศัพท์ยายแดงบ่มีเนาะค่ะเนาะมีอยู่เครื่องเดียว โทรศัพท์อีกเครื่องนึงก็ไปถึงก็เสียแล้วค่ะ จึงมันอยู่สองเครื่องน่ะ เล่นไปเล่นมาโทรศัพท์เสียเนาะค่ะเนาะ เครื่องนึง ก็เลยตอบคำถามพี่น้องเขาสาได้เนาะค่ะ ที่พยายามไปหาพี่น้อง ให้ได้หลายที่สุดเนาะค่ะเนาะ พี่น้องของกันคิดฮอดพี่น้องหมดทุกคนนะคะ ไปหาพี่น้องบ่ทันแต่ก็คิดฮอดพี่น้องหมดทุกคนเด้อจ้ะเด้อ คิดฮอดเบิดทุกคน บางคนเล่นมากันนำกันตั้งแต่ ต้นๆก็ไปหาบ่ทันเนาะค่ะ กลางกลางปลาทู น้ำจิ้มปลาไอ้หมูหมูปิ้ง พี่น้องว่าคือยายแดงบ่จ้ะ หน้าหนาวแต่ฮ้อนเนาะค่ะเนาะ บ้านยายแดงฮ้อนฮ้อนค่ะ ยามมื้อคืนก็ได้ห่มผ้าอยู่แต่ว่าบ่ถึงกับหนาวค่ะ แต่ก็บ่ได้บ่ถึงกับบ่ได้เปิดพัดลมแต่พอดีเนาะค่ะเนาะ นอนก็พอดีอยู่ ธรรมดาหน้าหนาวนี่หนาวเนาะค่ะเนาะ กลางบางคนคิดว่ายายแดงนี่กินหมูมามแท้แต่ <coughs> ยายแดงก็บ่มีหยังหลายเนาะค่ะเนาะ หมูก็มันยาวละยายแดงขอจบคลิปไปก่อนเนาะค่ะเนาะ จ้าถ้ายายแดงไปบ่ทันบ่หันตอบคำถามบ่นั่นก็ขอโทษขออภัยไปก่อนเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าก็ย้ำอีกเนาะค่ะโทรศัพท์ยายแดงก็เสียไปเครื่องหนึ่ง เครื่องหนึ่งก็ถึงส่วนมากได้เล่นแต่ยามคืนน่ะยามมื้อเว็นยามเล่นเลยยามไปประชุมก็เล่นไปปิดเสียงไปเนาะค่ะเนาะ ตอบคำถามพี่น้องเราไปเล่นนำพี่น้องไปแต่ส่วนมากเล่นยามมื้อคืนเนาะค่ะ เล่นยามมื้อคืนนี่ก็ยายแดงก็เล่นบ่ได้โดนค่ะหลับแล้วก็มีมีไม่เครื่องเดียวโอ้ยยายแดงก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ พี่น้องเราก็ว่ายายแดงได้จูบมึงแท้จ้าก็ขอให้พี่น้องเราโชคดีกับทุกสิ่งทุกอย่างทุกอย่างเนาะค่ะเนาะสมปรารถนาทุกคนคุณคุณพระคุ้มครองจ้าสวัสดีจ้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ยายแดงด้วยจ้าขอบคุณล่วงหน้าเนาะค่ะเนาะสวัสดีจ้าเดี๋ยวนี้ยายแดงก็